แจ้งข่าวพี่น้องอสสสม ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ลดค่าน้ำค่าไฟตลอด1ปีเต็ม สวัสดีครับพี่น้องอสสสมครับสำหรับท่านที่จะต้องชำระค่าน้ำค่าไฟ วันนี้หมอชาติมีลิงก์มาให้พี่น้องลงทะเบียนนะครับ เป็นข่าวจริงนะครับ ไม่ใช่ข่าวปลอมนะครับ ลิงก์ลงทะเบียนสำหรับ ลดค่าน้ำค่าไฟ นะครับเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ค่าไฟ หากพี่น้องใช้ไม่เกิน50หน่วยติดต่อกัน3เดือนก็จะฟรีนะครับแต่ถ้าท่านใช้เกิน50หน่วยต่อเดือน ท่านก็จะได้รับ วงเงินสนับสนุนค่าไฟฟ้า315บาทต่อครัวเรือน กรณีที่ วงเงินเกินนะครับ315บาทท่านก็จะต้องชำระเองนะครับ สรุปก็คือ ใช้ไฟไม่เกิน50หน่วยติดต่อกัน3เดือนก็จะฟรีแต่ถ้าเกินนั้น นะครับ หากว่าวงเงิน เกิน315บาทท่านจะชำระเองแต่ถ้าวงเงินไม่เกินครับ ภายใน315บาทนะครับไม่ต้องชำระเงินเลยนะครับ และค่าน้ำประปา นะครับสนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ กรณีใช้น้ำประปาเกิน100บาทแต่ไม่เกิน315บาท ท่านก็ ชำระในส่วนที่เกิน100บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเดือนไหนพี่น้องใช้ค่าน้ำประปาเกิน315บาท ท่านก็จะต้องชำระเต็มวงเงินนะครับจะไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับมี2เรื่องที่หมอชาติมาฝากนะครับพี่น้องอสสสมเรื่อง ลดค่าน้ำค่าไฟแต่ต้องลงทะเบียนก่อนนะครับหมอชาติได้วางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ กดลิงก์ลงทะเบียนเลยนะครับท่านจะ ได้รับสิทธิ์ลดค่าน้ำค่าไฟตลอด1ปีเต็มนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ